สวัสดีค่ะ เข้าครัวทำเมนูง่ายๆกับ Krua Maenai ค่ะ วันนี้นะคะจะชวนเพื่อนๆทำเมนูซอฟคุกกี้ช็อกโกแลตชิพค่ะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาไม่นานค่ะ เป็นคุกกี้ซึ่งนิ่มๆนะคะ ไม่ได้กรอบเนาะ ก่อนที่เราจะไปทำอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ ค่ะ เริ่มต้นนะคะ เรานำเนยสดรสจืดค่ะ 170 กรัม ใส่ลงในชามผสมค่ะ อันนี้เป็นเนยที่อุณหภูมิห้องนะคะ ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 100 กรัมค่ะ นี่เป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดง 135 กรัม อันนี้ก็คือน้ำตาลโอทึงค่ะ หลังจากนั้นเราตีด้วยความเร็วต่ำนะคะ ตีให้เขาเข้ากันจนขึ้นฟูค่ะ ค่ะ อันนี้เขาก็ขึ้นฟูแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราใส่ไข่ไก่ลงไป 1 ฟองค่ะ นี่เป็นเบอร์อะไรก็ได้นะคะ ตามด้วยกลิ่นวานิลา 1 ช้อนชาค่ะ เกลืออีกครึ่งช้อนชาค่ะ และตีผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากตีเข้ากันดีแล้วนะคะ เราพักส่วนนี้ไว้ก่อนค่ะ เรามาดูในส่วนของแป้งนะคะ ค่ะ เราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ 280 กรัมค่ะ เบกกิ้งโซดา 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็ร่อนแป้งลงไปในชามผสมแล้วเลยค่ะ ค่ะ เมื่อร่อนแป้งลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คนผสมให้เข้ากันค่ะ สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ เพื่อนๆจะใช้เป็นเครื่องตีก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เลยค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็คนผสมเข้ากันดีแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราใส่ท็อปปิ้งได้ตามชอบค่ะ วันนี้เอใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์บดหยาบนะคะ แล้วก็ช็อกโกแลตชิพค่ะ อันนี้ใส่ได้มากน้อยตามชอบ แล้วก็เลือกถั่วได้ตามชอบเลยค่ะ จะใส่ท็อปปิ้งแบบไหนใส่เป็นM&M ก็ได้นะคะ หรือว่าถั่วชนิดอื่นๆก็ได้เป็นอัลมอนด์ก็ได้ หลังจากนั้นเราคนให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้วเรานำแช่ตู้เย็น 15 นาทีค่ะ ค่ะ หลังจากครบเวลาแล้วนะคะ เราก็จะใช้สกู๊ปไอศครีมแบบนี้ค่ะ ตักนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นสกู๊ปไอศครีมไซส์ 3 เซนนะคะ ค่ะ เราก็ตักวางในถาดเลยค่ะ ถาดเรากรุกระดาษไขให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ เวลาที่เราตักวางลงไปเนี่ย เว้นระยะห่างนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราอบเนี่ย เดี๋ยวตัวคุกกี้ของเราเขาก็จะแผ่กว้างขึ้นเนาะ เว้นเนื้อที่ให้เขานิดนึงค่ะ ค่ะ ถ้าท่านใดไม่มีสกู๊ปไอศครีมแบบนี้สามารถปั้นเป็นก้อนกลมๆก็ได้นะคะ หรือว่าใช้ช้อนตักก็ได้ แต่ว่าพยายามให้ขนาดเขาใกล้เคียงกันนะคะ เขาจะได้สุกพร้อมกันเนาะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำช็อกโกแลตชิพตกแต่งด้านบนนะคะ อันนี้ตกแต่งได้ตามชอบเลยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นเรานำแช่ตู้เย็นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ประมาณ 10 นาทีค่ะ ให้ตัวคุกกี้ของเราเซ็ตตัวเนาะ หลังจากนั้นนะคะ นำออกจากตู้เย็นค่ะ แล้วเราก็นำเข้าเตาอบอุณหภูมิ 170 องศาเซลเซียส 15 นาที อันนี้แล้วแต่เตานะคะ ทุกครั้งก่อนที่จะทำขนมอบเราจะต้องวอร์มเตาก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ค่ะ อันนี้ก็อบเสร็จแล้วล่ะค่ะ ออกมาหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ก็ฟูน่าทานเลยนะคะ อันนี้เป็นซอฟคุกกี้นะคะ เป็นคุกกี้แบบนิ่มเนาะ เนื้อด้านในเวลากัดเข้าไปแล้วเขาจะนุ่มๆนะคะ ไม่ใช่เป็นคุกกี้แบบกรอบนะคะ ค่ะ เราก็เอามาพักไว้บนตะแกรงให้เย็นค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูซอฟคุกกี้ช็อกโกแลตชิพนะคะ หวังว่าจะถูกใจทุกท่านนะคะ ก็ลองทำกันดูนะคะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากเลย ทำใส่กระปุกไว้กินได้หลายวันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยค่ะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ